น้องสุดาอยู่ไหนคะ โอเคนะคะงานแรกคืองานทะเบียนนะคะพี่เลี้ยงปุ๋มจะมอบ แฟ้มทะเบียนประวัตินะคะ ให้กับหัวหน้าทีมทะเบียนคนใหม่นะคะคุณสุดานะคะ ค่ะ ก็ขอให้งานทะเบียนรุ่นนี้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะค่ะ ทราบมาว่างานทะเบียนรุ่นนี้ก็จะมีน้องหมีน้องปุ๊กนะคะน้องสมใจ น้องคณิษฐาเดี๋ยวจัดทีมให้โอเคนะคะงานต่อไป ตกลงงานไอทีได้ยังนะกิจมายัง อ่ะงานพิธีกรพี่จุ มีค่ะเดี๋ยวมีครบหมด อ่ะ พิธีกรพี่จุไปไหนคะ พี่จุ อ่ะพี่จุมอบสคริปต์พิธีกรให้นะคะ ก็ขอให้ทีมพิธีกรนี้ไป tag team กันมานะคะทำหน้าที่พิธีกรในห้องเรียน ค่ะใกล้ๆดู หนูต้องยืน ค่ะ สำหรับค่ะอาหารค่ะเดี๋ยวต่อไปอาหารเตรียมตัวนะคะใครรุ่น51ใครรับผิดชอบอาหารเชิญเลยค่ะค่ะรุ่นพี่เลี้ยงเชิญพี่อ้อยนะคะอาหารไม่ใช่อาหารไม่ใช่ นี่ค่ะอันนี้ทีมอาหารมา รับอุปกรณ์อาหารไปนะคะค่ะปรบมือเลยค่ะ ก็ขอให้ดูแลรุ่น51ให้อิ่มหมีพีมันเหมือนที่ท่านได้รับนะคะสาธุค่ะ ได้ค่ะต่อไป เสร็จหรือยังคะ ค่ะ ต่อไปใครพี่อ้อยใช่ไหมพี่อ้อยน้องค่ะโอ้สาธุค่ะ น้องเกเตรียม ค่ะเดี๋ยวขอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอพี่อ้อยเขาจะได้รีบไปทำไปเตรียมอาหารขอทีม การเงินบัญชีการเงินนะคะพี่อ้อยมอบให้กับน้องเก๋ของเรานะคะก็ขอให้ ดูแลรักษาเงิน <laughs> ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ ค่ะสาธุค่ะ ขอบคุณพี่อ้อยด้วยนะคะส่งมอบงานขอบคุณสาธุค่ะต่อไปงานไอทีนะคะคุณเฉลิมเกียรติค่ะ คุณเฉลิมเกียรติไอทีนะคะมอบงานไอทีให้กับคุณเฉลิมเกียรติซึ่งเป็นหัวหน้าทีมนะคะ ค่ะ ยกสูงๆนิดนึงค่ะได้ค่ะสาธุค่ะ นะคะต่อไปงานอะไรอีกเนาะ งานสตรองงานสตรอง หัวหน้าทีมสตรอง ทีม รุ่น51ใครที่จะดูแลทีมสตรองที่ดูแลอาสนะช่วยดูให้หน่อย ใครดูแลทีมสตรองประธานเบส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  ประธานเบสไม่เอาประธานเบสนั่นแหละ ประธานเบสมารับมอบ งานทีมสตรองเลยค่ะประธานเบสอยู่ไหนคะ ประธานเบส ประธานเบส ไม่รู้ ทีมสตรองเรารู้หน้าที่เขาคือ ปูอาสนะใช่ไหมคะค่ะ สตรองนะคะอันนี้ทีมนี้สำคัญนะคะเวลาเราจะนั่งอาสนะก็จะต้องมีทีมนี้มาดูแลให้นะคะ โอเคนะคะ คราวนี้มีทีมอาคารสถานที่นี่ไม่รู้ว่าใครเนาะ ระฆัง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 ขอพี่ต้อมค่ะจะมอบระฆังให้กับรุ่นน้องนะคะ ไม่ทราบว่ารุ่นนี้ใครเป็นหัวหน้าทีมคุณสุพจน์ได้ไหมคะของคุณสุพจน์ได้ไหมคะของคุณสุพจน์นะคะคุณสุพจน์มารับมอบระฆังไปให้ทีมของนะคะโอเคนะคะ ค่ะ คุณสุพจน์จะเป็นคนดูแลทีมระฆังให้นะคะซึ่งจะประกอบด้วยน้องเจงน้องเบิ้ม ค่ะ นะคะ ทีมระฆังนะคะหมดหรือยังกันเนี่ยอาหารการเงินหมดแล้วนะ อ๋อไม่เป็นไร นะ ตากล้อง ช่างภาพช่างภาพนะคะ ขอ พี่ดา พี่ รุ่นน้องขอเป็นน้องอีฟนะคะที่จะมารับมอบงาน มารับมอบงานไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่ได้ต้องเป็นน้องอีฟค่ะน้องอีฟมารับมอบงานนะคะ รุ่นเขาบอกมาแล้ว นะคะ อันนี้งานช่างภาพนะคะรับเลย เหมาะไหมคะเหมาะไหมคะรุ่นนี้เหมาะมากนะคะ สถานที่ จริงๆอ่ะสถานที่ต้องเป็นพี่แป๋วเมื่อกี้ไปหาพี่แป๋วไม่เจอ ก็ขอเป็นคุณเอ็กซ์เป็นความจริงคุณเอ็กซ์ไม่ได้อยู่ครูสมาธิเนี่ยสิอ่ะคุณเอ็กซ์มอบให้กับ น้องแจ็คน้องแจ็คจะดูสถานที่น้องแจ็คดูแล กุญแจมอบให้เลย กุญแจอาคาร อะไรก็ได้อ่ะโอเค คุณเอ็กซ์ดูแลสถานที่นะคะก็จะมอบกุญแจ อาคารสถานที่ให้น้องแจ็คดูแล ฮะรปภ พานลงและรปภ นะคะโอเคนะคะด้วยความยินดีนะคะครบถ้วนหรือยังคะ ครบถ้วนหรือยังคะ ครบแล้วนะคะก็ขอให้รุ่นน้องรับงานต่อไปนะคะอะไรคะ จะได้มีกุญแจจักรยาน อ่ะ ไปทานข้าว
ค่ะนะคะ ขออนุญาตค่ะ ก็หนุนขอเป็นตัวแทนนักศึกษารุ่น 51 นะคะ ก็ต้องบอกว่าในวันนี้เป็นวันที่พวกเราว่าเกือบจะถึงเส้นชัยแล้ว เพราะพวกเราสอบกันแล้ว อาจารย์บอกว่าน่าจะผ่านกันทุกคน วันนี้พวกเราก็รวมพลังกันค่ะสำหรับผู้ดูแล